วันนี้มาซ่อมคอกให้น้องอันดานะคะ นี่ค่ะ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าของเรานะคะ น้องนำโชค นำโชคของเราวันนี้ ยายทองจันทร์ แซนดี้ ปุ๊กกี้นะคะ วันนี้มาดูการซ่อมคอกให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องทำหักหมดเลย ต้องออกต้องเชื่อมนะคะตอนนี้
Situ, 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 no.
อันนี้ทางขึ้นพระใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆ ของเรา นี่พ่อพลายอาบน้ำอีกแล้ววันนี้ ดูวิวกันดีกว่า สวยๆ ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ ให้แม่ๆ ได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ บรรยากาศที่สดชื่น <laughs> ตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าสดชื่น เรามายืนตรงนี้เราก็จะมีบอนไซนะคะ นี่ค่ะ บอนไซให้ดูด้วย มีช้างด้วย แล้วก็ดูบอนไซ นี่ก็สวยนะคะ บอนไซของลุงแกทำไว้ บอนไซ นั่งดูช้างไปด้วย ดูวิวนะคะ นู่น นี่ค่ะ บรรยากาศของเรา วิวจะสวยนะคะ อยู่ที่นี่เย็น วันนี้อากาศดี มีแดด แต่ก็ตอนนี้ไม่มีแล้ว ครึ้ม เมื่อกี้แดดนะคะ ตอนเช้ามา ตื่นเช้ามาจ้าไปเลย ตอนนี้เริ่มครึ้มมาอีกแล้ว บรรยากาศจะดี ลมพัดเย็นดีที่นี่ พวกเราก็มาทำงานนะคะ ทำงานที่ภูเก็ต ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวก็น้อยค่ะ ว่าปางช้างเปิดเยอะ ฝากคุณแม่ดูคลิปด้วยนะคะ ปางช้างเปิดเยอะแล้วที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าปางเยอะขึ้น แต่ว่านักท่องเที่ยวเท่าเดิม มันก็จะขยายกันไปเนาะ พวกเราก็ได้วันละเที่ยวสองเที่ยว เราก็จะได้ทำคลิปด้วย ให้แม่ๆ ได้ดูคลิปช่องน้องอันดามัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศของเรา อันนี้พ่อพลายนะคะ แม่อาบน้ำอยู่ พลายซิโก้อาบน้ำตอนนี้ <laughs> ด้านบนเนาะ ก็สาวๆ เขาขึ้นไปแล้ว พ่อพลายมาทีหลังเพื่อน <laughs> เห็นแต่ตูด ต้นไม้ โอ้ย แล้ง ต้นไม้ก็ตายแล้วนี่ บ่มีดอกแล้ว อันนี้พี่นำโชคนะคะ พี่นำโชคได้กินอ้อยอร่อยมากเลย โอ้ย <laughs> แซ่บบ่น้ำ อู้ เสียงกัดเลย <laughs> เสียงกัดนี่อร่อย แซ่บแซ่บเลย อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ที่นี่นำโชคกับอันดามัน พี่นำโชคก็ตกงานมาจากสุรินทร์ ได้มาอยู่กับอันดามันนะคะ โอ้ย จะขโมยอ้อย เอา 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 ถึงไหม เอา เอา มีคนแอบ เอา แอบ อ้าว ได้กินแล้ว <laughs> ก็สามารถเฉพาะตัวนะคะ ห้ามเลียนแบบก็บอก <laughs> โอ้ย ในป่าก็ยังมีอยู่ ยังมาขโมยอีก เนาะ สาธุ เสียงกินแม่ แม่ แม่มาเบิ่งเด้อ อันนั้นก็ช่างนะคะ ช่าง <laughs> ทำคอกให้น้องอันดาวันนี้ พ่อควาญทำเองชงเองนักเลงพอ พ่อควาญบอก เนาะ มันแซ่บอีหลีเลยเนาะคุณแม่ ฟังเสียงกัดก็ฮู้แล้ว เออ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องของน้องอันดามันเด้อ แม่ๆ อย่าลืมเด้อค่ะ ซอยๆ กัน ฝากคลิปน้องอันดามันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ